สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เบิ่งแหน่อากาศยามมื้อเช้าแจ้งแล้วเด้อจ้านี่สิเข้าฝั่งประเทศอังกฤษแล้วจ้า ข้างนอกลมลมพี่น้องเอ้ยถ่ายวิดีโอมันลมแรงหลายก็เลยเอาเก็บรูปภาพมาฝากสวยๆถ่ายภาพยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องตอนเช้า เรือกำลังสิเข้าฝั่งประเทศอังกฤษพี่น้องมาเบิ่งช่วงเช้ามาเบิ่งวิวทะเลสวยๆงามๆนำกัน เก็บภาพทะเลมาฝากจ้า เดี๋ยวมาไปเบิ่งว่าขึ้นฝั่งนี่รถสิแล่นขึ้นฝั่งแบบใดมาชมนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มองเห็นฝั่งประเทศอังกฤษแล้วจ้า ลงเรือจากฝรั่งเศสมาขึ้นฝั่งอันประเทศอังกฤษพี่น้อง ลงเรือมาก็2 ชั่วโมง ขึ้นฝั่งไปนี่ก็สิแล่นขับรถเข้าไปในเมืองประเทศอังกฤษไปในลอนดอนอีกก็2 ชั่วโมงพี่น้องกว่าสิเข้าไปฮอด เดินทางนี่ก็จากเยอรมันผ่านเนเธอร์แลนด์แหน่ฝรั่งเศสเบลเยียม มาลงเรือประเทศฝรั่งเศส ผ่านมา2-3ประเทศพู้นเด้อพี่น้องใช้เวลาก็8-9 ชั่วโมงเด้อพี่น้องจั่งฮอด อันนี้ถึงเวลาตอนเช้าพี่น้อง ลงยามมื้อแลง ลงเที่ยงคืนซะบ่แม่นยามมื้อแลงพี่น้อง ลงเรือเที่ยงคืน มาแจ้งอันตอนเช้า เพราะว่าเอาเวลามืดมาลงเรือ เอาเวลาอยากได้เวลาแจ้งไปถึงประเทศอังกฤษให้มันแจ้งว่าซั้นเพราะว่าสิได้มีเวลาเลาะแหน่ถ้ามากลางวันจั่งซี้บัดไปถึงอังกฤษมันสิมืดแล้วมันสิเสียเวลาสิบ่ได้มีเวลาเลาะโชคดีพี่น้องเบิ่งแหน่ฝั่งอังกฤษอากาศดีดีฝั่งทั้งประเทศเยอรมันทั้งเบลเยียมทั้งฮอลแลนด์ทั้งฝรั่งเศสอากาศบ่ดีพระอาทิตย์กำลังสิออกพี่น้องช่วงเช้า เดี๋ยวมาชมวิวนำกันเด้อจ้าเก็บภาพสวยๆงามๆมาฝาก ที่มองเห็นอยู่นี่พี่น้องเป็นฝั่งของอังกฤษ ถ้าขึ้นฝั่งแล้วสิพากันขับรถอ้อมไป สิเอาโดรนไปบินเบิ่ง ไปบินชมวิวพี่น้อง สิไปบินชมวิว เก็บภาพสวยๆไปฝาก เพราะว่าเขตนี้เพิ่นบ่แม่นว่าเขตหวงห้าม บินได้ เอาโดรนบินขึ้นชมวิวได้ มันก็บินบ่ได้ตลอดเด้อพี่น้อง มันก็มีช่วง มีห้ามอยู่ว่าช่วงใดบินได้ ช่วงใดบินบ่ได้ แถวนี้บินได้ เดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วสิไปเอาโดรนบินถ่ายภาพสูงๆ มาเบิ่งท่าเรือนำกันพี่น้อง ท่าเรือฝั่งประเทศอังกฤษ เรือทางนี้เพิ่นก็เตรียมออก เตรียมเข้าฝั่งฝรั่งเศส ฝั่งฝรั่งเศสก็กำลังสิเข้าฝั่งอังกฤษ ท่าเรือเพิ่นพี่น้อง วิวงามงาม แหน่เรือลำเดียวแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรจุได้หลายหลายท้องเรือ ได้รถ10ล้อเป็นจักเท่าใดคัน เดี๋ยวเรือพวกข้อยสิเข้าเทียบท่าแล้วพี่น้อง รอให้สะพานเพิ่นสิปิดลง มันก็สิเป็นสะพานให้รถแล่นขึ้นเนาะ รถ10ล้อสองคันที่นี่เบิ่งแหน่พี่น้อง 10ล้อสองคันว่าเป็นหยังเพิ่นคือให้แล่นเข้ามาก่อน ปานใดแท้ รถ10ล้อสองคันนี่มันมีวัตถุไวไฟ สิแม่นมีไอ้ถังแก๊สหรือมีหยังเราก็บ่รู้เนาะ เพิ่นก็เลยให้มาจอดอยู่ข้างนอกเรือ เพิ่นสิบ่ให้จอดอยู่ในท้องเรือนำกัน รวมกันกับรถพวกอื่น ก็คือสิแม่นว่าป้องกันไว้เกิดอุบัติเหตุมาเป็นจั่งใดมา เพิ่นก็เลยให้10ล้อสองคันนี่แล่นเข้ามาก่อน ก็เลยได้รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือให้10ล้อสองคันมาก่อนว่าซั้น บัดใดแท้ เพิ่นให้10ล้อสองคันนี่มาจอดอยู่ข้างนอก พวกซุมข้อยจอดอยู่ข้างในพี่น้อง อันนี้เทียบท่าแล้วเด้อจ้า
Oh. Ich habe jetzt die Bremse getreten, weil das mir entgegenkam, das Tor.
Ich habe auch gedacht.
Ach, guck mal, da steht ein LKW vor uns.
Da
Willkommen in Vereinigtes Königreich.
Das ist noch nicht drauf.
Und jetzt ihr Bescheid. Blätter die an, da kann man sehen.
Ja, Zoom. Ja, jetzt ist es spät, jetzt schon da. Guck mal, jetzt ist die Straße auf einmal da. Ups, jetzt fahren die das Tor zur Seite. So, jetzt ist die Straße auf einmal da. Ja, zwei Spuren. Ich soll die linke nehmen. Der fährt immer beide Spuren.
ขึ้นฝั่งแล้วเด้อจ้า ขึ้นฝั่งอังกฤษแล้ว เดี๋ยวสิขับรถเข้าไปในเมือง ในประเทศอังกฤษ ในเมืองลอนดอน จากฝั่งนี้ไปฮอดที่พักก็ประมาณ2ชั่วโมง เดี๋ยวมาชมวิวนำกันไปรอบๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปถ่ายอันวิวสวยๆ ไอ้งามๆ วังในเมืองอันหลวงเพิ่นในประเทศอังกฤษในเมืองลอนดอนมาฝาก ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อจ้า อันนี้คลิปนี้ชมบรรยากาศทะเลชมวิวข้างทางไปซะก่อน ถ้าเข้าในเมืองแล้วเดี๋ยวสิไปถ่ายรูปงามๆในเมืองอังกฤษ ในเมืองลอนดอนมาฝากพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตาม
Genau.
Das war die Hütte, da hinten waren wir drin. In diesem Blechding. So, Gas 20 km/h. Langsam. Ach doch, soll. Jetzt muss ich Jimmy ausmachen. Soll ist nicht gut.